เนื่องด้วยตำรา Minna no Nihongo chuukyuu หรือตำราระดับกลางของหนังสือ Minna no Nihongo เนี่ยไม่มีขายตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นครูปอนก็เลยขอมาทำซีรีส์อธิบายไวยากรณ์ในหนังสือเล่มนี้เป็นภาษาไทยให้ฟังครับ และในไวยากรณ์บทที่ เก้า ตอนที่ สาม นะครับ จะเป็นเรื่องของ ほど แล้วด้านหลังเนี่ยจะเป็นรูปปฏิเสธ ด้านบนเนี่ยจะเป็น ほど แล้วตามด้วยคำนามหรือกริยาหรือว่าคำคุณศัพท์อะไรก็ได้ แต่ขอให้อยู่ในรูปปฏิเสธนะครับ ก็คือลงท้ายด้วย ない ความหมายก็คือไม่จุดๆเท่ากับ ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ ほどではない หรือว่า ほどじゃない ก็ได้นะครับ ความหมายก็คือไม่เท่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้า สิ่งที่อยู่ข้างหน้าก็คือคำนามหรือไม่ก็คำกริยารูปธรรมดา นะครับ ก็จะใช้ในการเปรียบเทียบในรูปปฏิเสธนั่นเองว่าสิ่งนี้มันไม่เท่ากับสิ่งนี้นะ อันนี้ไม่สวยเท่ากับอันนี้นะเงี้ยเป็นต้นนะครับ แต่สิ่งที่จะให้สังเกตหน่อยนึงก็คือตรงนี้ครับดอกจันตรงนี้เขียนว่าจะไม่ใช้เปรียบเทียบสิ่งที่ต่างกันมากเกินไปอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูตัวอย่างแล้วกันว่ามันเป็นยังไง นี้มาดูตัวอย่างที่มันใช้ได้ก่อนนะครับ อันที่หนึ่งバンコクの生活は思っていたほどじゃないความหมายก็คือว่าชีวิตความเป็นอยู่ในกรุงเทพเนี่ยมันไม่เหมือนหรือว่าไม่เท่ากับที่เคยคิดเอาไว้ อันนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ほど ก็จะเป็น 思っていた ก็เป็นคำกริยารูปธรรมดา นะครับ ก็แสดงว่าคนพูดเนี่ยอาจจะคิดว่าก่อนหน้านี้ที่เคยคิดเอาไว้ว่าชีวิตความเป็นอยู่ในกรุงเทพเนี่ย อาจจะเป็นอย่างนี้นะ แต่ว่าพอมาอยู่จริงๆแล้วเนี่ยก็มันไม่ใช่อย่างที่คิดเอาไว้เลยนะครับ ก็คือเห็นว่าอยู่แล้วมันต่างจากที่เคยคิดเอาไว้นั่นเอง อันที่สองนะครับ日本のお菓子はタイのお菓子ほど甘くないความหมายก็คือขนมญี่ปุ่นเนี่ยไม่หวานเท่ากับ ขนมไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดของคนพูดนะครับ ก็เอามาเปรียบเทียบกัน ข้างหน้า ほど ตรงนี้ก็คือคำนามนะครับ ไทโนคาชิ แล้วก็ข้างหลังก็ เป็น 甘くない นะเป็นรูปปฏิเสธนะครับ ไม่หวาน ต่อไปอันที่สาม バイオリンを習うのは思っていたほど簡単じゃないการเรียนไวโอลินนะครับ มันไม่ง่าย เท่ากับที่คิดเอาไว้ หรือมันไม่ง่ายเหมือนกับที่คิดเอาไว้ นะครับ ก็ด้านหน้า ほど นี้ก็จะเป็น 思っていた นั่นเอง แล้วข้างหลังก็เป็นรูปปฏิเสธนะครับ 簡単じゃない簡単じゃありません นั่นเอง อันนี้ก็คือสามอย่างที่ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าข้อหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันจะ เป็นความคิดหรือความรู้สึกของคนพูดหรือคนเขียนนะครับ ส่วนอันที่สี่ตรงนี้จะเห็นว่า เขียนเป็นสีต่างจากพวกนะครับ เดี๋ยวมาดูภูเก็ตวะนิฮงโฮโดโทคุไน ภูเก็ตเนี่ยมันไม่ไกลเท่ากับญี่ปุ่น มันไม่ไกลเหมือนญี่ปุ่น ก็คือคนพูดเนี่ยหรือคนเขียนเนี่ยอยู่ที่ไทยนี่แหละนะครับ ก็เลยบอกว่าภูเก็ตเนี่ยมันไม่ไกลเหมือนกับ ญี่ปุ่นนะครับ ดูจากระยะทาง ซึ่งข้อสี่ตรงเนี้ย เป็นประโยคที่ใช้ไม่ได้นะครับ เป็นประโยคที่ใช้ไม่ได้ เนื่องจากว่ามัน ตรงกับสิ่งที่ห้ามใช้ข้างบนไงครับ บอกว่าไม่ใช้กับสิ่งที่ต่างกันมากจนเกินไปที่เห็นได้ชัดเจน ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็เป็นข้อเท็จจริงอ่ะ มันเป็น สิ่งที่รู้กันอยู่แล้วว่ามันไกลกว่าแน่นอนไกลกว่ามากด้วย ก็เลยไม่ใช้รูปฟอร์มนี้นะครับ ก็จะใช้การกับการเทียบเปรียบเทียบความแตกต่างกับสิ่งที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันซะมากกว่า นะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับไวยากรณ์ในตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ ตอนนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ